เริ่มปึ๊บ
สวัสดีค่ะ กุ้งจากจังหวัดภูเก็ต ตลาดสดเมื่อกี้นี่ สดขนาดเลย อันคุณขาอันซูมกุ้งให้เบิ่งก่อน นี่นี่นี่สดขนาดเลยจ้ะ นี่ กินกุ้ง อุ้ย พูด <laughs> เซ็กซี่นิดนึงนะคะ เลยนะคะ เดี๋ยวให้กินกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเพิ่นเฮ็ดเอง อืมแซ่บน้ำจิ้มระดับภัตตาคารโรงเอ่อโรงแรมแล้วก็ภัตตาคารระดับรามายณะ นี่อีกนิดนึงตำหูโอ้ยโทแซ่บแซ่บอืมกระถิน แซ่บแซ่บ confirm ความแซ่บน้ำจิ้มแซ่บกุ้งสด อร่อย ขอบคุณค่ะสำนีเด้อเดี๋ยวกินเพื่อทุกอย่างเด้อจ้าอีแม่เดี๋ยวกินเพื่อเด้อจ้าสำนีจ้าสวัสดีจ้า